บรรยากาศเมืองต่อไปที่จะเดินทางเข้าไปก็คือ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นเส้นทางที่ เดินทางมาจากอุบลยโสธร ผ่านอำเภอเสลภูมิ ผ่านอำเภอธวัชบุรีต่อไปก็จะเป็น จะเดินทางเข้าไปในตัวจังหวัดร้อยเอ็ดปกติ จี พี เอส เนี่ยเขาจะให้เลี้ยวซ้ายออกไปทางเลี่ยงเมืองเข้าไปในเมืองเลยลูกเดี๋ยว ดูบรรยากาศในเมืองหน่อยสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ถึงสี่แยกไฟแดงถนนบายพาส จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซ้ายมือไปสุรินทร์ขวามือไปกาฬสินธุ์ครับแล้วแต่สิไปเว้ยอยากไปทางใดก็ไป บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นตึกแถว ตึกแถวทำการค้าขายสี่แยกไฟแดงติดไฟแดงก่อน นะ ค้าขายอีหยังแหน่เท่าที่เห็นมีกาบรถหน้ากากรถยนต์ เอาไปซ่อม อ่ะติดไฟแดงติดไฟแดง อ่าตอนนี้ก็ได้ไฟเขียวแล้วเดินทางเข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับดูบรรยากาศข้างทาง มันเป็นจังไดแน่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกในปีนี้ ดนๆเดินทางมาเทื่อนึง ข้างทางก็ที่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบางทีมีการ ทำถนนใหม่ หลายปีที่แล้วที่เดินทางผ่านมาก็ อาจจะเป็นบรรยากาศข้างทางอาจจะเป็นอย่างหนึ่ง ฤดูกาลหนึ่งก็จะเป็นอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้ก็คือระยะเส้นทางเข้าจากสี่แยกบายพาส เข้ามาในตัวเมืองนะครับ ต้นไม้ก็เขียวขจี เบิ่งบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยครับ จนกว่าสิฮอดในเมืองครับยาวๆกันไปเบิ่ง เบิ่งกันยาวๆครับ สากล อันนี้กำลังก่อสร้าง อืม มาดูกันเป็นช่วงๆเส้นทางจาก มาจากทางยโสธรครับ ผ่านโรงพยาบาลจุรีเวช เนี่ยโรงพยาบาลจุรีเวชครับ แต่ละแยกนี่ก็ ต้องติดครับไฟแดงเอาแปดสิบวินาที นี่จอมืดอีกแล้ว ตอนนี้ก็ได้ไฟเขียวแล้ว ได้ไฟเขียวแล้วก็ เดินทางเข้าชมบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ด สากร ครับ ตึกรามบ้านซ่องถนนหนทางเป็นจั่งใด ก็เบิ่งไปตามบรรยากาศ เกาะกลางถนนก็มีต้นคูนเห็นบ่นี่ต้นคูนต้นคูนต้นคูน
เนาะ
หน้านี้ยังบ่ทันออกดอก ยังเป็นต้นคูนอยู่ยังบ่ทันเป็นดอกคูน ก็เป็นถนนที่พาตัด ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดทางหน้าเป็นสะพานลอย นั่นแนมเห็นแล้วโหวตโหวต เข้ามาร้อยเอ็ดนี่ก็ต้องเห็นโหวตเห็นโหวตโหวตโหวตบักอย่างใหญ่เลยพุ่น ยังบ่ทันได้เคยขึ้นไปจักเทื่อได้โบสถ์ตัวนี้ อยากขึ้นไปอยู่คือกันโอ้เป็นตาออนซอน เป็นจั่งใดน้อสิขึ้นไปเป่าเนาะสิขึ้นไปเทิงพู้นแหล้วจั่งสิได้เป่า
ขึ้นเบิ่ง
โอ้ยต้องขึ้นไปเป่าสูงโตะสูงสูงอย่างคัก อยากฟังอยู่ว่าว่า
เลยสิบสัน
อยากฟังคือกันว่าเสียงมันสิเป็นจั่งใดบัดห่าขึ้นไปเป่า บ่ว่าแต่สิบชั้นแหล้วมันหลายกว่าสิบชั้นอะหลายสูงกว่าตึก สูงกว่าตึกบักอย่างใหญ่พู้นแหล้ว ทางซ้ายมือจะเป็นโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดนะครับโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดนี่ครับ เนี่ยของขวามือโดดเด่นเป็นสง่าแนมเห็นมาตั้งแต่ไกล โหวต
ตึกโบสถ์
โหวตตึกโหวตนะ
เป็นโรงแรม
เป็นหอคอย อันนี้สำนักงาน เขตพื้นที่ ทำงาน คือ
คุณแม่เขาก็เห็นดีล่ะ
อันนี้ โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย
มาร้อยเอ็ด ผ่านอยู่โรงเรียนร้อยเอ็ด
ว่า อันโหวตนี่เพิ่งเพิ่งเคยเห็นคือกันเพราะว่า เพราะว่ามาแต่ก่อนเขายังสร้างบ่ทันแล้ว ช่วงเขาสร้างเขาแล้วก็เห็นตั้งแต่อยู่ในเขาโพสต์ในอินเทอร์เน็ต
อืม
นี่
ตึกโบสถ์
ตอนนี้เห็นด้วยตาของเจ้าของแล้วรู้แล้วว่าใหญ่แหละ
อืม
ใหญ่สูงสูงแรง โอ้กว่าสิขึ้นไปเป่าได้ จั่งใดน้อเฮ็ดใหญ่ปานนี้สิคิดเห็นคนเป่าบ่น้อ สิไปเป่าจั่งใดเสียงมันสิได้คีย์บ่ ได้โหวตใหญ่ปานนี้ เฮ้ยใหญ่กว่าบ้านกว่าเมือง พู้นใหญ่กว่าเรือนอีก ใหญ่กว่ารถอีก
แสดงว่าฐานนี่มั่นคงขนาด โอ้ยเขาก็รอ
อ้าวเคลื่อนที่ไป ทางซ้ายมือใกล้ๆกับโบสถ์นี่ก็สิเป็น ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ประทับใจโหวตแห้งหลาย ประทับใจหลายโหวตเนี่ย เดี๋ยวจักมือสิขึ้นไปเป่าอยู่หรอก จักมือก็สิไปหาวิธีขึ้นไปเป่าอยู่หรอก โหวตใหญ่โหวตของจังหวัดร้อยเอ็ด อืม มองเพิ่นตั้งอยู่นี่ก็อยู่อยู่บึงพระลานไชยบ่ฮึ แม่นบ่น่าจะเป็นบึงพระลานไชยนั่นล่ะ นี่ล่ะ อ่าเพราะว่าอยู่ในสวนสมเด็จเอ่อหอโหวด
หอโหวด อืมสวนสมเด็จ
อยู่ใน อยู่ในสวนไอ้สมเด็จพระศรีนครินทร์
ภาษี อืม
ครับผ่านโหวตไปแล้ว เบิ่งบรรยากาศต่อไป ของจังหวัดร้อยเอ็ด คือชื่อว่าเป็นคนบ่เคยเคยเข้าเมืองร้อยเอ็ดก็แล้วกัน เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศการเดินทางไปมา ไป ชมเมืองร้อยเอ็ดไป เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นะเบิ่งบรรยากาศหน้าเทศบาลเมืองเป็นจั่งใด อืมทางข้างทางตึกรามบ้านช่อง ตึกรามบ้านช่องของจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจั่งใด ฝั่งนี้เป็นจั่งใดงามบ่ ใครอยู่มื้อนี้ถ่ายรูป ค่อนข้างสิงามอยู่เพราะว่า มันบ่มีฝนติดไฟแดงอีกแล้ว ติดไฟแดง ตึกนี้เป็นธนาคารกสิกรไทยทางซ้ายมือ ตอนนี้เป็นตึกสีน้ำเงิน
ไม่ใช่
ตึกสีน้ำเงิน
เป็นบ้าน
โอ้เป็นบ้านแต่ธนาคารกสิกรไทยอยู่ถัดไปให้นักเรียนเนี่ยตัวนี้เป็นบ้านให้เจ้าตัวนี้ เยี่ยม ผ่านมาจากยโสธรมี อัน พญาคันคากเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คมันว่า ผ่านมาจังหวัด ร้อยเอ็ดมีโหวดใหญ่เป็นแลนด์มาร์ค ถ้าสารคามมันมีหยังเป็นแลนด์มาร์ค มีหยังที่เป็น เป็นอีหยังที่เป็นตะเป็นเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดคือกันกับ
สารคามคือหยังบุ
สารคาม
พระธาตุนาดูน
โอ้ย มันมันหันบ่อยู่ในเมืองที่อันอันสารคามนะ พระธาตุพระธาตุนาดูนมันก็เป็นอยู่อำเภออะไรอะ อำเภออีหยังทางนอกมันเกษตรวิสัย บ่แม่นอำเภอเกษตรวิสัยหรืออิหยังนี่ล่ะประมาณ ทางขวามือนี้ก็จะเป็นวัดโอ้มีทัวร์ลง ทัวร์ลงวัดบ่ผู้นี้ นี่วัดพระพุทธนิมิตร
บ่
วัดพระพุทธนิมิตร แยกนี่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแยกนี่มี มีมียักษ์ยักษ์ยักษ์นี่เขาเอิ้นอิหยังอะ บ่จักชื่อเพิ่นหรอก บ่จักชื่อเพิ่นหรอกถ้าเป็นยักษ์ ส่วนใหญ่ก็สิว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณหรืออะไรนี่แหละ
เฝ้าประตู
ผ่านสี่แยกมา อีกเออบรรยากาศแถวๆนี้คล้ายๆกับสวนสาธารณะสวนเฉลิมพระเกียรติภูมิพลมหาราช ต้นสัก อีกสี่แยกไฟแดงหนึ่งล่ะ อืมติดไปเรื่อยๆแถวๆนี้ขายมอเตอร์ไซค์ ขายมอเตอร์ไซค์อะไรมดแดง มดแดง แยกนี้ ตอนนี้แถวนี้ฮอดไซล่ะ
ใช่ใช่
ระวังรถแซงซ้าย แถวนี้ก็เป็นสะพานลอย
ไฟแดงหลายคือบ้านเฮาเนาะ
อืม ไฟแดงหลายบ่แม่นเมืองอุบล ทางขวามือเป็นโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไร บรรยากาศเส้นทางของจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้มัน จะออกจากร้อยเอ็ดแล้วมั้ง แถวนี้มีเซเว่น ตลาดแพลตทินัม ตลาดแพลทินัมร้อยเอ็ด อยู่ทางขวามือ ทางซ้ายมือเป็นแมคโครครับ ทางซ้ายมือก็เป็นแมคโคร แมคโครตัวนี้สิเลยปั๊มเอสโซไปนิดหน่อย อันเนี้ย ปั๊มเอสโซ ต่อไปก็เป็นแมคโคร แมคแมคโคร แมคโคร นะแมคโคร แมคโครร้อยเอ็ด เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางการเดินทางพาเข้ามาในเมืองร้อยเอ็ด แยกไฟแดงก็บ่หลายส่ำจังหวัดอุบลหรอก อุบลนี่ไฟไฟแดงแฮ่งหลาย ร้อยเอ็ดนอกจากโหวดที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว ก็ยังมีอันนั้นเด้ มีชื่อเสียงอีกอันหนึ่ง ศรีคันโซนี่ อาจารย์ศรีคันโซนี่ผู้เฮ็ดนิทานก้อมก็เป็น อัน เอ่อก็เป็นสิ่งที่โด่งดังของจังหวัดร้อยเอ็ดคือกันบ่แม่นสิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วบ่นั่นน่ะ ศรีคันโซ <laughs> บ่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกอาจารย์ศรีคันโซเลาก็เป็นคนเฮ็ดนิทานก้อม คุมื้อเลาก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่า ยังมีความเคลื่อนไหวในการเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่คือเก่า ใน วงการ นิทานก้อม อืม ต่อไปก็สิเป็น ก็สิเป็นแยกบายพาสแล้ว เดินทางตรงไปก็จะเป็นมหา มหาสารคาม ซ้ายมือวาปีปทุม ขวามือกาฬสินธุ์ เอาแล้วที่สิเลือกไป แต่ว่าเราไปอันนี้ เราไปสารคามดีกว่า